นะคะพาไปบึงกาฬกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าจังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะคะเขาเปิดตัวค่ะกับการจัดงานแถลงข่าวนะคะ เป็นกิจกรรมส่งเสริมการตลาดและภูมิปัญญาเพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าการเกษตร แล้วก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ ในโครงการที่ชื่อว่าโครงการพัฒนาระบบตลาดและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่น่าสนใจค่ะ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะคะ คุณนฤชาโคสาศิวิไลค่ะ ในฐานะประธานจัดงานดังกล่าวก็ให้ความเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยผลิตภัณฑ์เกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนมีการพัฒนาสืบสานนำมาประยุกต์ให้ทันสมัย ให้เข้าสู่ระดับสากลที่ได้มาตรฐาน มีคุณภาพโดดเด่นและสวยงาม ผสมผสานให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันเพื่อให้ตรงต่อความต้องการของลูกค้า และก็ยังคงสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานของจังหวัดบึงกาฬไว้ตลอดกาลซึ่งเป็นการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาผู้ประกอบการให้มีความรู้ความเข้าใจด้านการตลาด เพื่อจะสร้างโอกาสแล้วก็ขยายช่องทางการตลาดค่ะ ผู้ประกอบการให้สามารถจะเข้าถึงตลาดโดยตรง เพิ่มมูลค่าการจำหน่ายแล้วก็รายได้ ก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการค้าให้สามารถแข่งขันในตลาดได้ เพิ่มมูลค่าทางด้านการค้าด้วยการเพิ่มช่องทางการตลาด และสร้างพันธมิตรหรือเครือข่ายทางการค้าได้เพิ่มขึ้น มีกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์เกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนเข้าร่วมการจัดงานนะคะ ซึ่งการจัดงานนี้ก็จัดขึ้นภายใต้โครงการที่ชื่อว่าโครงการพัฒนาระบบตลาด และเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ งานสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนภูมิปัญญาสร้างสรรค์มหัศจรรย์บึงกาฬชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจัดขึ้นมาเนี่ยนะเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติ เป็นการรำลึกถึงความอัจฉริยะของบรรพบุรุษในเรื่องผลิตภัณฑ์เกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชน มีการจัดแสดงจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกษตร ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่โดดเด่นของบึงกาฬแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงามของชาวจังหวัดบึงกาฬให้ได้ร่วมภาคภูมิใจกัน การแสดงของศิลปินที่มีชื่อเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณธัญญาอาสยาม คุณอาร์มชุติมา เพลงอาสยาม อย่างนี้เป็นต้น คุณเต้ยอธิบดินทร์พร้อมกิจกรรมช็อปสนุกสุขที่บึงกาฬค่ะ เพียงเข้าชมงานก็สามารถร่วมกิจกรรมในงานลุ้นรับคูปองเงินสด 100 บาทด้วยสำหรับซื้อสินค้าภายในงานวันละ 50 รางวัล ซื้อสินค้าภายในงานรวบรวมใบเสร็จครบ 300 บาท ลุ้นรับทองคำ 50 สตางค์นะคะ จัดขึ้น 2 ครั้งด้วยกันค่ะ ครั้งที่ 1 เนี่ยจัดระหว่างวันที่ 26 ถึง 30 สิงหาคมนะคะ เวลา 10 โมงจนถึง 3 ทุ่ม พระราม 2 หอชั้น 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระราม 2 ส่วนครั้งที่ 2 คือ 9 ถึง 13 กันยายนนะคะ อันนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีที่ลานนาข่า 1 ถึง 3 ชั้น 1 การจัดงานทั้ง 2 ครั้งก็ภายใต้ชื่องานก็คือสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชน ภูมิปัญญาสร้างสรรค์ มหัศจรรย์บึงกาฬนั่นเองค่ะ
ครับ ช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะคะ